สวัสดีท่านผู้ชมช anel Thai Train SRT ท่านด้วยนะครับ วันนี้เป็น วันเสาร์ที่ 24 ธันวาคมพุทธศักราช 2565 นะครับ เรามาอยู่ที่สถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็เป็นบรรยากาศในช่วงบ่ายแล้วนะครับ เงียบเหงาเลยนะครับ ไม่มีขบวนรถโดยสาร มานะครับ ช่วงนี้จะมาในช่วงเย็นนะครับราวๆ 17 นาฬิกา 18 นาฬิกานะครับ ลากยาวถึง 5 ทุ่มฝั่งนู้นเลยนะครับ แล้วก็ จะมีขบวนรถลงใต้มาอีกที ช่วงประมาณตี 2นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ชานชาลาที่ 1 นะครับ ซึ่งชานชาลาที่ 1 ก็เป็นชานชาลาหลัก ซึ่งก็เป็นชานชาลาที่ขบวนรถโดยสาร ขบวนต่างๆนะครับ ต้องมาจอดเทียบในทางที่ 1 นะครับ เพราะเป็นชานชาลาที่ติดใกล้กับตัวอาคารสถานีมากที่สุดนะครับ ส่วนชานชาลาที่ 2 ก็จะเป็นชานชาลาสำหรับขบวนรถท้องถิ่นนะครับ ขบวน 447 448 นะครับ และขบวนรถรวมขบวนที่ 489 490 ครับ ส่วนชานชาลาที่ 3 ฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็นชานชาลาสำหรับรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศ นะครับ ขณะนี้เวลา 14:50 น.ขบวนรถสินค้าขบวนที่ 721 ต้นทางจากสถานีชุมทางบางซื่อไปทางสถานีชุมทางทุ่งสง เข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีครับ วันนี้ 721 ทราบมานะครับว่าจะเข้าสู่ทางที่ 1 นะครับ ก็เป็นภาพที่แปลกตา เดี๋ยวจะรับชมกันนะครับ ขบวน 721 วันนี้ใช้เป็นรถจาก GA หมายเลข 4523 นะครับ หลังเข้าสู่ทางที่ 1 นะครับ เข้าสู่ทางที่ 1 สถานีสุราษฎร์ธานีครับ กับขบวนรถสินค้านะครับ นี่นะครับ เลี้ยวเข้าทาง 1 นะครับ มีบตย.ด้วยนะ โอ้โห
ชัดๆนะครับ ตอนนี้กำลังเข้า ทางที่หนึ่งสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานี
มีบตย.พ่วงด้วยนะครับ โอ้โห สุดยอดครับ เข้าทาง 1 เลยนะฮะ รถสินค้า ขบวน 721 ถึงสุราษฎร์ธานีครับ เข้าสู่ทางที่ 1 นะครับ ที่สถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ ขบวนรถสินค้าที่ 721 บางซื่อทุ่งสงครับ จอดที่สุราษฎร์ธานีทางที่ 1 นะครับ ก็เป็นภาพที่แปลกตาเลยนะครับสำหรับชานชาลาที่ 1 ซึ่ง ในครั้งนี้ครับรถสินค้าขบวนที่ 721 ต้นทางจากสถานีชุมทางบางซื่อไปทางชุมทางทุ่งสงเข้ามาจอดเทียบในทางที่ 1 นะครับ ซึ่งปกติแล้วชานชาลาที่ 1 จะเป็นชานชาลาสำหรับขบวนรถโดยสารนะครับที่จะเข้าเทียบที่สถานีสุราษฎร์ธานี แต่ในวันนี้นะครับ ขบวน 721 มีสินค้าลงนะครับที่สถานีสุราษฎร์ธานี ซึ่งก็บรรทุกมากับตู้คอนเทนเนอร์ 2 ตู้นี้นะครับ สาเหตุที่เข้าชานชาลาที่ 1 นะครับก็นำสินค้าลงนะครับแล้วก็ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ไม่มีขบวนรถพลุกพล่านสักเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นแล้วก็ผู้โดยสารไม่ค่อยมาก เช่นเดียวกันนะครับ ด้วยเหตุนี้แล้วก็สามารถที่จะเข้ามาในทางที่ 1 เพื่อความสะดวกในการขนย้าย สิ่งของสินค้าต่างๆนะครับนี่ครับ ตรงบริเวณด้านหน้านั้นก็จะเป็น จุดรับส่งสินค้าของสถานีสุราษฎร์ธานีด้วยนะครับ คอนเทนเนอร์นี้ก็เป็นคอนเทนเนอร์ที่การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับสนับสนุนให้ผู้ประกอบการรายเล็กๆนะครับสามารถเช่าคอนเทนเนอร์ แล้วก็ส่งสินค้าอะไรต่างๆกับคอนเทนเนอร์นี้ได้ในราคาที่เอื้อมถึงนะครับ ถัดมาเป็นรถบทข.นะครับรถโบกี้บรรทุกเทข้าง โอ้โหคันนี้เลขสวยเลยนะครับ42222อันนี้เป็นบทข.42074ครับ แล้วก็ไฮไลท์เลยนะครับคันนี้บตย.ครับรถโบกี้ตู้ใหญ่ครับ โดยได้ทำการดัดแปลงระบบห้ามล้อนะครับ จากเดิมเป็นลมดูดล้วนนะครับเพิ่มลมอัดเข้ามา กลายเป็น2ระบบเลยนะครับ คันนี้ก็เป็นบตย. 30058นะครับ พ่วงติดหัวขบวน721นะครับ ซึ่งหัวรถจักรขบวน721 GEA 4523ครับ ก็เป็นรถจักรคันแรกในรุ่น GA นะครับ ซึ่งรถจักร GA มีตั้งแต่4523จนถึง4560นะครับ ปล่อย721นะครับ รถสินค้าออกทาง1สุราษฎร์นะครับโอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับก็เป็นภาพที่หายากเลยนะครับสำหรับรถสินค้าเข้าทาง1นะครับที่สุราษฎร์ธานี วันนี้มีสินค้าลงนะครับที่สุราษฎร์ด้วยนี้จึงเข้าทางที่1ครับ ออกโค้งสุราษฎร์นะครับนะ ลากมาสั้นๆนะครับ5คันเอง ท้ายดีครับขบวน721ออกสุราษฎร์ธานีครับ ครับก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านชอบใจคลิปนี้กันนะครับสำหรับคลิปขบวน721เข้าสู่ทางที่1สถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe กดติดตามกดแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปที่แอดมินจะลงอีกครับสำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ